สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับมีรายงานข่าวว่ากระทรวงกลาโหมของทูร์เคียออกแถลงการเรื่องการส่งฝูงบินเครื่องบินรบปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายหลายแห่งในภาคเหนือของซีเรียและก็อิรักเมื่อช่วงรุ่งสางของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเป้าหมายทั้งหมดนั้นเป็นฐานทัพและก็คลังแสงตลอดจนสถานที่ซ่องสุมของกองกำลังพรรคคนงานเคอร์ดิสถานหรือว่า พี เค เค และกองกำลังป้องกันตนเองชาวเคิร์ดในซีเรียหรือว่าเคิร์ด วาย พี จี นะครับเบื้องต้นยังไม่มีรายงานขอบเขตของความเสียหายอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามปฏิบัติการทางทหารดังกล่าวของกองทัพทูร์เคียเกิดขึ้นหลังเกิดเหตุระเบิดในเขตใจกลางเมืองอิสตันบูลเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หก รายและได้รับบาดเจ็บอีก แปดสิบเอ็ด คนแม้จนถึงตอนนี้ยังไม่มีบุคคลกลุ่มใดออกมารับสมอ้างว่าเป็นผู้ก่อเหตุก็ตามแต่ว่ารัฐบาลของทูร์เคียก็กล่าวหาว่ากลุ่ม พี เค เค และพันธมิตรทั้งหมดนั้นเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ พี เค เค เคยทำสงครามกองโจรกับรัฐบาลของทูร์เคียมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพื่อแบ่งแยกดินแดนบางส่วนทางตอนใต้ของทูร์เคีย รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งของการสถาปนารัฐอิสระให้กับชาวเคิร์ดการสู้รบระหว่างทั้งสองฝ่ายตลอดเกือบ สี่สิบ ปีมานี้ฆ่าชีวิตทั้งทหารและพลเรือนมากกว่า สี่หมื่น ราย ก่อนหน้านี้ทางด้านในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกานั้นได้มีการส่งสารแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าทางด้านทูร์เคียนั้นก็บอกว่าไม่รับการแสดงความเสียใจจากทางด้านสหรัฐอเมริกาเนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นผู้ที่ก่อเหตุนั้นล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังแทบทั้งสิ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยปรากฏว่าทางด้านฝากฝั่งของทูร์เคียนั้นได้มีการไปรวบเนี่ยนะครับผู้ที่สงสัยว่าเป็นผู้ก่อเหตุในการวางระเบิดที่จัตุรัสทักซิมที่อิสตันบูลนั้นเนี่ยไปแล้วถึง สี่สิบหก คนด้วยกันแต่ว่ามีบุคคลหนึ่งที่น่าสงสัยเป็นที่สุดนั่นก็คือในส่วนของฝากฝั่งผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เป็นชาวเคิร์ดแล้วก็มีลักษณะท่าทีที่ไปนั่งอยู่บริเวณม้านั่งใกล้จุดที่เกิดเหตุนานพอสมควรหลังจากนั้นมีการเอาถุงเนี่ยไปวางพอเธอเดินออกไปไม่นานปรากฏว่าก็เกิดเหตุระเบิดกันขึ้นนะครับเธอนั้นก็ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปดำเนินการสอบสวนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็กลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่าทางด้านทูร์เคียนั้นได้มีการเปิดปฏิบัติการเชิงรุกอีกครั้งหนึ่งกับกลุ่มเคิร์ด พี เค เค และก็กลุ่ม วาย พี จี นะครับหลังจากที่สถานการณ์การสู้รบระหว่าง ทูร์เคียกับเคิร์ดนั้นเนี่ยห่างหายไปสักระยะหนึ่งแล้วครับ